โย่สวัสดีครับมาพบกับผมช่องจิ๊กโก๋ fishing ครับ วันนี้ มีโอกาสมาหาปลากับ ลุงหนวดครับพรานปลาจิ๊กโก๋ fishing ครับผม แล้วก็อีกคนครับ นิกครับผม จะมาใส่ อวนหรือว่าใส่แน่งกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานเรานะครับผม เอาละครับ <coughs> นิกของเราครับทำการ ใส่ ข่ายของเรานะครับ เพื่อจะดักปลาครับ ข่ายนี้กี่เซนครับนิก
ห้าเซนครับพี่ห้าเซน
ข่ายนี้ห้าเซนนะครับผม น้องนิกของเรา เป็นใส่ครับ ใส่ดักไว้ครับผม ยาวเลยครับ หมายใหม่ครับหมายใหม่ครับวันนี้ มาลองดูครับสามคนครับกับทีมงานจิ๊กโก๋ fishing ครับผม มาลุ้นและเป็นกำลังใจ ให้กับ พวกเราด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องจิ๊กโก๋ fishing ด้วยครับผม ผ่านปลาของเราครับ ปลาจิ๊กโก๋ fishing ครับลุงหนวดครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผม วันนี้มาลองหมายใหม่ครับ วันนี้พอจะได้ลุ้นไหมครับลุงหนวดครับ
โอเคครับมีโอกาสได้ลุ้นครับผม
สำหรับหมายใหม่
ปลาขาวก่อนครับเออนี่แค่นี้ เอาในตีนมาพี่
ลุงหนวดบอกว่าพอได้ลุ้นครับปลาขาวครับ
ไม่ตีนมาน่ะ
นี้อันนี้เบอร์อะไรครับไข่กี่เซนครับลุงหนวด
สิบครับผมสิบ
อันนี้เบอร์สิบนะครับ ผืนแรกของเราเมื่อกี้เป็นเบอร์ห้าครับ
เรื่องการออกห่างเนี่ยนะการออกห่างอยู่
อันนี้ อีกผืนเป็น
ไม่ไม่ไม่
เบอร์สิบครับผม
มันหาตอนนี้หากินปลาขาว
จะได้ลุ้นปลาใหญ่ครับ
ช่วยน่ะ เส้นในตรงมันอะไรแบบอะไรกำหนดต้องที่นี่เราเช็คแล้วเนาะ
คลิปนี้เชฟเก่งไม่ได้มาด้วยนะครับติดภารกิจครับผม ภารกิจด่วน
นี่ว่ามันจะอยู่กันเนาะเราก็พูดนะ
สำหรับไม้นี้ก็สวยทำอะไรอยู่ครับนี่ครับ
จับปลาครับพี่จับปลา
จับปลาครับเอาเลยครับ ใช้อะไรจับครับ
อืมใช้มือครับพี่มาแล้วครับตัวแรกประมาณครับ
เอาเลยครับ ใช้มือจับด้วยนะครับปลาหมานครับปลาตองครับ
ประมาณตัวแรกมาแล้วพี่
ปลาตองครับผมโอ้สุดยอดครับ ยังไม่ทันไรก็ได้ปลาหมานครับจับเอานะครับผม ลุงหนวดว่าป่ามันลึกครับ ลุงหนวดใช้มีดครับ
ลึกลึกอย่างนี้
ก็ลองมาจบไปดูมัน
เอาไปครับ
มันพูดที่ข้าพลังนะ
ทำการไล่ปลานะครับ เพราะว่า
ล้างมันเนี่ย
มันลึกครับผมปลาจะอยู่ข้างในครับ ลุงหนวดเอา มีด ฟันปากแข็มครับ อยู่ข้างในครับลุงหนวด
ขวางเหรอ
เปลี่ยนแนวดักใหม่ครับ ลุงหนวด
มาเลย
ดักไปข้างๆนะครับ เอาตัวนี้เปลี่ยนเป็น ดัก ขวางดักแม่น้ำไว้ครับ
เวียดเอาน้ำหมุนเหรอ
มามอดเลยนะ
ครับ
มาต่อหาเส้นเลยนะ
ขวางไว้
เออตีหนึ่งก็มาตีมาตีมาของมัน
ห้าเซนลากมาไว้ข้าง
จะไปตีเหลือมอนห้าของมัน
เดี๋ยว
ห้ายางก็บอกว่าเขาเขา
เพื่อจะได้ตัวครับ
แค่หมุนเนี่ย
ตอนนี้เรายังไม่เจอตัวเลยครับตั้งแต่ที่ได้ปลาตองตัวแรก เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม
เนี่ย
เอาครับ
สามสามเส้นครึ่งไม่หรอ อ๋อไม่ได้เป็นอ่ะ กับ
เห็นเราดักใหม่กันครับ
ต้องมาเห็นไหม
ดักยาวต่อกันแล้วครับ
ต้องมาได้น่ะ
สองพื้นนะครับ สิบเซน ทำการดักแล้วครับดักไข่ ไข่นี้กี่เซนครับน้องนิก
สามเซนครึ่งครับ
ไข่นี้สามเซนครึ่งนะครับผม หมดลากขึ้นไปแล้วครับ จะดัก ไข่อ้อมเข้าหากันนะครับ
ขอบคุณนะแถวแถวผังนะ
แล้วเดี๋ยวจะไล่ปลา
อ๋อพี่
ข้างในครับ
มามักงมมาไหนที่ไหนเขาพูด
จะให้มัน
มันไม่พูดเลย
ติดไข่ของเราครับ
โอ้น่าจะ
ถ้ามีตัวก็จะติดนะครับผม
เงี้ยมางมงม
นะครับ
แต่ทำไมมันคุ้นน้องอ่ะ
ไปหาเส้นที่ภาพมาเอาตั้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกไม่ให้
ปลาขาวครับ
ที่เราคุ้มไหม
ปลาอะไรครับ
เนี่ยนี่แหละ
หนวด
ปลาม่อมครับผมปลาม่อม
อ๋อนี่ปลาม่อมครับแถวบ้านเรียกปลาม่อมครับผม
หลักมาเลยหลักมาเลยปลาเปลือก
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้น้ำปลาไม่เห็นมันเลยไป
หน้าตาจะประมาณนี้ครับปลาม่อม
เออหาเส้นเราขึ้นมาก็มา
หนวดครับตัวแรก ตัวที่สองครับน้องนิกดูหน่อยครับปลาอะไรครับ
บางเหลืองครับ
อ๋อนี่ปลาขาวครับปลาหางเหลืองครับแถวบ้านผมเรียกปลาหางเหลืองหรือว่าปลาขาว
เทียนครับเทียนมาละที่ไหนถึง
เอาครับได้อีกแล้วครับ
อ่ากำลังป่าเห็นบนไม้นี่แกได้หาเส้นขึ้นมานั่น
ได้อีกแล้วครับ
ไหนเฮ็ดเมียวนี่
ปลาปลาปุ่นปลาที่ขึ้นอยู่ปุ่นไหนกันมา
อืมมันไหนเฮ็ดเมียวนี่
กระเบี่ยว
ปลาขาว
มันเนี่ย
หาเส้นกันมา
ครับปลาขาวครับ
เบี่ยวหาเส้นกันมาหาเส้นมันหลุดเจ้าหรือมั้งสิบเส้นไหม
มันไหนเวียดในตอนนั้นเลย
สิบเส้นตอนนี้เนี่ยแบบเพิ่มมา นี่ตัวหนานี่ข้างหน้าปลาตัวหนาเนี่ย
ผมนี่จะไล่ดูครับเดี๋ยวลุงหนวดจะลงไปเอา ไข่ตาห้าเซนครับขึ้นมาดักอีกครับ ลงมาแล้วครับลุงหนวดเอาไข่ที่เราดักไว้ข้างล่างครับ ห้าเซน ส่วนผมก็ เอาเป็นกำลังใจให้น้องนิกอยู่ตรงนี้ครับผม ที่เราก็ชับพื้นที่ให้มันแคบลงครับปลาจะไม่มีที่อยู่ครับ ได้อีกตัวแล้วครับปลาขาวหรือว่าปลาหางเหลืองครับ
มันมาเรื่อยๆแล้วครับ
มาเรื่อยๆแล้วครับน้องนิกบอกครับ ค่อยเก็บไปทีละนิดครับเก็บหอมรอมริบครับ น้องนิกเริ่มทำการ เก็บข่ายไปที่เรื่องนี้แล้วครับกระชับพื้นที่ปลาครับ
นี่ครับของดีครับของดี
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
<laughs> นี่ครับของดีครับของดี
สองตัวสามตัวติดครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับมาอีกแล้วครับมาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆแล้วครับ
หลังจากเรากระชับพื้นที่ครับมันแคบลงครับผม เหลือที่เล็กน้อยครับ เพื่อจะให้บีบให้มันเข้า มาติดในข่ายของเราครับผมจากเรา เก็บเสร็จแล้วครับน้องนิกลองอุ้มให้ดูนะครับว่าพอมีตัวไหมครับ
มันมาแล้วครับเนี่ยครับ
โอ้โห เยอะเลยครับเดี๋ยวไปเก็บบนฝั่งครับ นี่ครับตรงหาดนะครับ หลังจาก ที่เราใส่เสร็จครับรอบแรก สำหรับปลาสามเซนครึ่งใช่ไหมครับน้องนิก
ใช่ครับผมสามเซนครึ่งครับ
ผลของเราครับออกมา โอ้โหเยอะเลยครับผม ท่านผู้ชมครับ เยอะครับ เต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ เยอะจริงๆครับปลาขาวครับแต่บ้านผมแต่บ้านเรียกปลาตะเพียนครับ ตะเพียนแม่น้ำครับโอ้โห เยอะไหมครับ
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
รอบแรกครับถือว่าเยอะหลังจากลุงหนวดไปเก็บ ไข่ตาเซนด้านล่างครับผลงานครับ ปลาตองครับ โอ้ ปลาช่อนครับ ปลาตองเยอะแยะเลยครับผม ไม่ธรรมดาครับรอบแรกครับ
จะไปแล้วลง
หมายนี้น่าสนใจครับ
เป็นไฟเหรอ
น่าสนใจครับ เหมือนจะ มีตัวใหญ่หรือเปล่าครับ แต่ เดี๋ยวมารอ ลุ้นไปด้วยกันครับแต่หมายสวยจริงครับหมายนี้ครับ เหมือนที่อยู่ปลามันจะเยอะหน่อยครับมีทั้งหินมีทั้ง กิ่งไม้นะครับ น่าจะมีลุ้นน่าจะมีลุ้น อันนี้ก็ไล่ปลาไปเรื่อยๆครับ ปลามาชนข่ายครับแล้วหลังที่จากเราไล่ครับมันจะชวนออกมาข้างนอกตัวนี่
วางเต็มแล้ว อย่างไงบางน้ำเหาะแม่ติ๋มนี่เดียว มันโดดหลายๆมันไปถูกนะ มันเข้าตาน่ะ
อ๋อออกถุงขึ้นเนี่ยนั่นน่ะ
บางถูกได้เปิดก่อน ออกตาปลาหาย
ในปลาขาวครับปูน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 
ปลาตะเพียนลงคุณคุณเอาปลาวางลง
ปุ๊บ โอ้
อย่าได้เนี่ยหนู
ปลาตองครับปลาตอง ติดแล้วครับ
ปลาตะเพียนลง
นะครับ ได้แล้วปลาขาวครับ ไปดูตัวนู้นครับชนแรงไม่รู้อะไรครับ ต้องติด
หลังตาเนี่ยปลาวางนะ
ออกแล้ว
วางน่ะ
ไม่ติดครับผม ดิ้นแรงนะครับจะไม่ติด ปลาขาวครับปลาขาว ข่ายสามเซนที่เราใส่ไว้ครับ ทิ้งไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็จะทำการกระชับมิดพื้นที่แล้วครับกระชับพื้นที่ครับไม่ใช่กระชับมิด พื้นที่ลงไปครับ ส่วนลุงหนวดก็จะไปทำหน้าที่ วางต่อครับ ต่อลงไปครับ ไปเก็บครับ เดี๋ยวรอรับชมครับว่ามันจะได้ตัวไหมครับหลังจากที่เรากระชับพื้นที่แล้วครับ ใส่ไว้ทิ้งไว้แล้วก็กลับมากระชับพื้น พื้นที่ครับ
ได้
เอาแล้วครับ ทำการเก็บ ครบแล้วครับกู้ครบแล้วครับ เจอตัวไหมครับตรงนี้ครับหลังจากที่ได้ปลาพวงมาแล้วหนึ่งตัว ชมผลงานสวยๆไม่มีไหม
น่าจะมีตัวอยู่ครับ
<laughs> จะมีไหมครับ โอ้ โอ้มีตัวครับ
มีอยู่ครับ
มีอยู่ตัวสองตัวครับรอบนี้ครับไม่เหมือนรอบแรกครับ
มันหนีไปหมดแล้วครับ
มันมีไปหมดแล้วครับ
ก็ถามเดี๋ยวบอกแค่หมดตะวัน
หนวดอยู่ในป่าโคแล้วครับ นี่นี่กันนะเนี่ย
นี่มาหมักแค่เลย
นั่นละเออ ปลาติดแล้วครับ โอ้ไซเบอร์เลยไซเบอร์เลย เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับสำหรับผลงานวันนี้ครับ ยาวๆครับ เป็นจะได้มันเป็นจะได้ งานนู้นก็ติดอีกครับ งานนุ่งหนวด นานๆปลาจะติดทีครับผม ปลาอะไรครับลุงหนวด
ปตองครับผมปตอง
อ๋อปลาตองอีกแล้วครับ ปลาตองนี้ทำเมนูราบจะอร่อยครับหรือว่าปลารุงครับแถวบ้านผม นี่ครับปลาตองไซส์สวย
มีแล้วแขกนะนี่พี่อายุ
ปลาตองไซส์สวยๆครับผม เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ หมดได้แล้วครับ
ทำแค่สองคนไทยเลย
ปลาขาวครับปลาขาว เก็บไปเรื่อยๆครับ วันนี้จะพยายามทำผลงานครับ ปลาเล็กก็แต่จะพยายามจะทำให้ได้เยอะๆครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ ดูวิธีการหาปลาของ พวกทีมงานจิ๊กโก๋ครับมาอีกตัวแล้วครับอีกแต้มครับ ปลาขาว
ว้า
น้องนิกโมโหครับไล่จับปลาไม่ ไม่ได้ครับ โอ้โหครับ โอ้โห ผลงานของเราวันนี้ครับมาเรื่อยๆครับ เยอะแล้วครับ ตอนนี้หนึ่งกิโลถึงไหมน้องนิก
ถึงแล้วครับ
หนึ่งกิโลถึงแน่นอนนะครับติดอยู่ตรงนี้ครับปลาติดไหมครับ โอ้ปลาตองเอามาเอามา ปลาตองอีกครับนี่ในกระเป๋า นี่ครับใหญ่ไหมครับตัวนี้
มาต้องใช้สวยๆครับ
ปลาตองไซส์สวยๆครับผมเราจะทำการย้ายหมายแล้วครับ หนึ่งชั่วโมงเต็มครับ หมายแรกครับผม นิกโชว์ผลงานหมายแรกหน่อยครับโอ้โห
นิดหน่อยครับ
ไม่ธรรมดาครับผลงาน ทั้งปลาขาวปลาตองครับเพียบครับบรรยากาศหมายใหม่ครับ น้ำแห้งครับนี้ น้ำตกเล็กๆไหลลงมาครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำแต่ควันเยอะครับ หมายใหม่ครับ ตอนนี้เรามาเจอแลนด์มาร์คของเราแล้วนะครับ
มือนะแค่ไหนโย่
สวยมากครับวิวครับ
ถึงแล้วครับผม
เราจะทำการใส่ข่ายครับ
ถึงไงดีนั่นเองนะ
ลุงหนวด ได้ปลามาอีกแล้วครับ เราจะทำแลนด์มาร์คครับลุงหนวดใส่ไข่ ไว้ตรงนี้นะครับดักไว้ข้างๆ แล้วก็น้องนิกดัก
ป๋าอยู่กูเขินว่านายนี่อ่ะนี่
ขวางไว้นะครับ
อยู่นะหูแม่
แลนด์มาร์คของเรา ใส่ข่ายเสร็จแล้วนะครับแลนด์มาร์คใหม่ของเราครับ วิวสวยครับแต่จุดหาปลามีที่แค่จุดเดียวครับ สำหรับไม้นี้ครับ ใส่ได้สองรอบครับ หลังจากเราใส่ข่ายเสร็จครับน้องนี่ครับ แบกอาวุธครับ แบกอาวุธไปทำอะไรครับรอดูครับเอาแล้วครับ โอ้ปลาโดดอยู่ด้านหลังครับนี่ปุ่นจ้วงปุ่น ปุ่นตัวใหญ่ๆมั้ง ปลาโดดอยู่ด้านด้านหลังนี่ครับ เตี้ยนี่ตัวใหญ่เตี้ยมันไง โอ้ปลากระโดดเลยครับ น่าลุ้นครับน้องนิก ตีบับปลากระโดดเลยครับ สงสัยจะตกใจครับ นะครับ
มีงานนั่นเอง
ติดอยู่ตัวนึงครับ
นะ นะ
ลุงหนวดได้แล้วปลาพวงครับ ปลาพวงไซส์สวยๆครับ
มีมีนั่นนี่ก็มีแขกมอง เฮ้ยลงมา
ปลาพวงครับ ปลามาชนข่ายตลอดครับ แต่ไม่ยอมติดเลยนะครับ
น้ำถูกกันแน่เลย
ไม่ได้ครับหลังจากที่ไล่ปลาใหญ่ครับ มาเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับ ปลาขาวครับ
กับช่องของจิ๊กโก๋ fishing
ปลา ขาวครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับ
ลูกกเขาขยับ เอาอย่างถูก
เก็บแต้มครับปลาใหญ่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับผม
ทั้งหือจับแถวทุนอ่ะจับเข้าจับเข้าเลย ทำตัว
โดดไปหลายตัวแล้วครับโอ้ได้แล้วปลาขาวครับ ได้เรื่อยๆครับ ปลาขาว หลังจากที่ไปดูลุงหนวดครับน้องนิกไล่เก็บไข่คนเดียวครับ
ต้นมาแล้วครับ
น้องนิกเรียกว่ามีตัวครับไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่าครับ มันคืออะไรครับน้องนิกครับ
ไซส์สองมีครับผม
ปลาพลวงครับปลาพลวง
โอ้ปลาปัวครับ ใส่นี่ใหญ่ครับแต้มแรกครับถึงครับ
โชว์เลยนี่โชว์โชว์
กระโดดอยู่หลายตัวครับไม่ได้ครับ
โชว์ตามิน
สุดท้ายครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วครับ
หืม
ไซส์นี้น่าจะเกือบกิโลครับ หมานๆครับผม อืม ยังไล่เก็บไข่ครับ หนวดบอกว่าขี้โคเยอะครับขี้โคติดข่ายครับไม่รู้ว่าปลาจะติดหรือเปล่าครับ ขี้โคคงติดเยอะเลยครับ
บนฝั่งนะครับทั้งปลาทั้งโอ้ครับเออตัวใหญ่มันจะได้มันก็ยิงหลายตัวแน่
โอ้ทั้งปลา ปลาครับได้ครับ
หลายตัว
ปลาใหญ่ๆเลยครับ
ใหญ่ใหญ่เกือบตกไปแล้วอ๋อไม่แน่มันตกเนี่ย
โอ้ดิ้นอยู่ครับดิ้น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 ครับ หลายตัวเลยครับ
ปลาขาวอ่ะ
ปลาขาวครับ
ได้เหมือนกันเนาะ ขั้นตามเลยนะกู
หลายตัวครับ
แต่อยากเกิดแบบตีตีน่ะใจสิบเซนนี่เหรอสิบเซนเลยปล่อยเลยอ่ะมีปลายิ่งเห็นพุ่นนะนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำการไปย้ายหมายอีกทีนะครับเดี๋ยวมาเจอกันหมายใหม่ครับผมจาก
ปลายิ่งตายถึงได้สองตัวนะ เออน่ะ
เออนะเออ
ที่เราขึ้นมาครับ ระหว่างทางหาขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะเจอตัวไหมครับ ลุงหนวด
ขาผูได้เอา
ลุงหนวดตุ๊บตุ๊บตับตับอยู่ครับรอลุ้นกันครับ ขึ้นมาครับเราจะไปยังจุดสุดท้ายครับ ข่ายดักขึ้นมาเรื่อยๆครับ ครับลุงหนวดนิ่งๆแล้วครับ
เหมือนกำลังกั้นหายใจ
เอาเลยครับเจออีกแล้วครับลุงหนวดโอ้ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับโอ้สุดยอดครับปลาพัวครับ ไซส์เบ้อเร่อเลยครับ
มาแล้วครับผม
นะครับลุงหนวดอุ้มโชว์โอ้โหไซส์นี้ถึงโลไหมครับลุงหนวด
เกือบเกือบครับผมเกือบเกือบ
เกือบเกือบกิโลครับตัวเล็กตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ โอ้โห
อืมเอาแวดไปเรื่อยแวดไปเรื่อย
ขอดูครับ โอ้โหใหญ่จริงครับใหญ่กว่าแขนผมครับ หมานแล้วครับวันนี้ครับ นะครับ ได้มาอีกตัวครับกระชังของเราครับที่ใส่ปลามีชีวิตชีวาขึ้นมาครับ สดใสขึ้นมาทันทีครับโอ้โหสุดยอดครับผม สองตัวครับปลาพวงครับไซส์ยักษ์ๆครับผม
เน้นๆครับผม
วันนี้ลุงหนวดจัดให้ครับไม่พลาดจริงๆครับส่วนด้านน้องนิกของเราครับ แอบ ใส่คนเดียวครับ โอ้ได้มาไม่ใช่น้อยครับผม เยอะเลยครับหลายตัวเลยครับ โอ้ปลาขาวครับ ยังดิ้นอยู่ครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงหมายสุดท้ายของเราแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ หมายที่สามของเรา น้ำขุ่นมากเลยครับ หมายที่สาม หมายนี้น้ำลึกครับ
ไปแล้วหินตึงไปแล้วนะ
นี่กำลัง
เอาลำหำหินเนี่ยตึงเนี่ยนะตีจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ลงไปลากข่ายไปไว้ครับ
แต่เต้า เขียงแล้วนะเล่ากับลังลอง
แล้วก็
แต่พอจำตึงตึงขึ้นมาเหรอ
บรรยากาศครับน้ำขุ่นครับวันนี้
นี่ว่าคือเขาแล้วลุกกันนะ เลย
ครับหมายสุดท้ายของเราอาจจะมืดๆเลยนะครับเหมือนฝนจะตกครับตอนนี้
เฮ้ย
บ่ายสองโมงครับ
เออไปซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ลงไป
เป็นคนปล่อยครับ
เดี๋ยวก็ลึกตึงตีนมาตึงดีๆไปครับ
เบียร์ครับ ตามมาทีหลังครับผม
เฮ้ยปาดตัวแม่งแห้งกันนะ
มาดูผลงาน ของ พรานปลาครับ
เอาละขึ้นนั่งนี่ก่อนเข้าหลดตึงตีน
ลุงหนวด ทีมงานจิ๊กโก๋
ครับ
fishing ครับผม
ขอบคุณ
สิบกซื้อมาเอานะ
แต่สิบหกซื้อมากันนะ
สำหรับวันนี้ ก็ถึงที่สิ้นสุดแล้วครับ
เราผืนได้แท้
การหา
เราใส่ปลาเก๋าอ่ะไอ้
ปลาของเราครับใส่แน่งหรือว่าใส่ข่ายครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับลุงหนวดผลงานเป็นที่พอใจไหมครับ
ผลงานอยู่นะครับเนี่ยผลงาน
ผลงานนู่นครับ
ผลงานอยู่ด้านบนครับผมประมาณห้าโลครับห้าโล
เป็นเป็นที่พอใจไหมครับวันนี้ครับ
ถือว่าผ่านครับผมใช้เวลาไม่นาน
วันนี้ครับทีมงานครับมีเบียร์ลุงหนวด แล้วก็นิกนะครับผม
น้องใหม่ครับน้องใหม่
นี่
วันนี้
ถึงกับ เสียเวลาลงมาจากเชียงใหม่ครับผม
น้องวันนี้เพิ่งมาจากเชียงใหม่ครับ
นี่ซื้อตัวมาจากเชียงใหม่ครับผม
มันจากกันวันนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยครับจิ๊กโก๋ fishing ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ